Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat.
สวัสดีครับผม นานแล้วไม่ได้เจอกัน ลงวิดีโอบ้างอะไรบ้างครับ ก็ไปเที่ยว วันนี้จะพาไปเลาะสถานที่ไม่ไกลจากบ้านมากขับรถก็ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดี แต่ว่าอย่าให้อากาศเป็นอุปสรรคในการท่องเที่ยวของเรา เพราะฉะนั้นมีโอกาสออกไปเที่ยวกันนะครับ และเดี๋ยวยังไงผมจะลงวิดีโอให้ดูว่า มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างใกล้ๆซิดนีย์นะครับ ก็ไม่ไกลมาก สำหรับคนที่อยู่ซิดนีย์หรือว่าคนที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็เก็บเอาไว้ไปเป็น choice ที่เรานะ มีโอกาสมาก็ลองมาเยือนดูนะครับ ขอบอกเลยว่าสวย สวยสวยอีหลี ที่ต้องออกทางนี้ป่ะเนี่ย พอดีว่า เขาทำถนนใหม่ครับ ก็เลยงงๆ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวยังไงจะลงวิดีโอให้เบิ่ง โอเค วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยน่าจะออกมาเดินนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าอย่าให้อากาศ อย่าให้ สภาพอากาศเป็นอุปสรรคในการที่เราจะออกไปแรด เพราะฉะนั้น เราต้อง แรดถึงที่สุดนะครับผม ในเมื่อเรามีโอกาสเราก็ทำซะ ตอนนี้ก็อยู่ตัวเมืองเบอร์รี่นะครับ ก็ห่างจาก ซิดนีย์ประมาณน่าจะสัก2 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าวิ่ง freeway อันนี้ก็จะเป็นถนนหลักของเขานะครับ เมื่อก่อนก็จะยุ่งมาก จะมีคนแวะเวียนกันมานะครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านอย่างที่บอก เวลาเราลงใต้ คนก็จะมากันเยอะ นี่ขนาดวันนี้ฝนตกนี่รถจอดเต็ม
นั่งข้างในนั่งข้างใน
สองข้างทางนะครับผม เต็มเลยครับผม เต็ม จัดเต็ม
ฝนตกไม่ยาก
สองข้างทาง เดี๋ยวเราก็จะหาที่จอดแล้วก็ จะลงไป เดินรำลึก ถึงความหลังนะครับ เพราะว่า จากโควิด 5 ปีก็ไม่ได้มาอีกเลย ตอนนี้ก็ มีโอกาสนะครับ เพราะว่า ยังเป็นช่วง holiday ของผมอยู่ยังไม่ได้กลับไปทำงานเต็มตัว โอเค เดี๋ยวเราหาที่จอดแล้วเราจะไปเดินเบิ่งนะว่า มันมีอะไรดีแถวนี้
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you do.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงเบอร์ลี่แล้วนะครับผม แต่ว่า <laughs> เจอนี่ครับผม นี่ครับน็อตมาเริ่มเลยครับผม เรียบร้อย
ทำไมถึงรู้ว่ายางรั่ว
เพิ่งมาถึง
จอดอยู่ตรงน้ำ
ครับ นิ่มเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนยาง แต่อย่าให้ยางแบนมาเป็นอุปสรรคกับการท่องเที่ยว
ครับผม
ฝนแม่งตกอีกต่างหาก
ได้บรรยากาศมาก สุดยอดชีวิต
โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งหมูเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนยาง
ชีวิตสุขครับ เป็นอุปสรรค
อย่าให้การท่องเที่ยว เราต้องมาหยุดเพราะว่า รถยางแบน
และ
แต่ตอนนี้เปียกมาก
ฝนตก
ตอนนี้รอให้ฝนหยุดตก ให้ฝนมันเบาหน่อย ตอนนี้สภาพ แบนแต๊ะแต่ แล้วฝนตกอีกอ่ะ สุดยอดเลยตอนนี้ เดี๋ยวรอให้ ฝนซานิดนะครับผม ตัวปิดกูไม่มี
เนาะ
ตกไปผิดทาง
เพิ่ม อย่าลืมมีรถเขามาเอารถ
เออขับเหยียบกล้องกูอีก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทีซ้ำ
สวยซับซ้อน คิดฉันคิดถึงเธอ
ตอนนี้เราก็ใกล้จะสำเร็จความจริง ล้อแรกออกมาแล้วครับผม นี่คือการเปลี่ยนล้อนะครับผม ไหน เบิง นี่ครับ สับสนมาก ประสบการณ์ 30 ปีในการขับรถ นี่เป็นครั้งแรกที่ต้องมาเปลี่ยนยางเองครับผม Let's go let's go มันสูงไม่พอ
มันสูงไม่พอ คุณป้าแกมองอยู่ คุณป้าแกปิดร้านแต่แกมองอยู่
ใช่ แกมาช่วยดิ
<laughs>
เวลาเราใส่น็อตนะครับผม เราก็ใส่ ขั้วตรงข้าม หรือเราใส่หมดเลยก็ได้ แล้วก็ เวลาเราขันนะครับผม เราขันให้ firm ก่อน แต่ว่าขันขั้วตรงข้ามอย่าไปขันน็อตตัวถัดกันนะครับผม มันจะทำให้เราล้อไม่ตรง ก่อนอื่นเราก็ขันให้ firm กันนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ขันล้อตรงข้าม Having fun. Yeah. <laughs> นี่นะครับสองตัวเอาให้มัน firm แล้วที่เหลือเราก็ขันให้มันเข้าก่อน แล้วเราค่อย ขันแน่นอีกที ตอนเราเอาล้อลง เพราะว่าถ้าเราขันแน่นตอนนี้ล้อมันจะหมุนตาม นะครับผม เอาให้แค่ firm โอเคเราก็ firm แล้วนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะขัน ไอ้น็อตตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นน็อตพิเศษ กันล้อหาย ทุกคนจะต้องมีตัวเนี้ย โอเค เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรจะพกอะไรตลอดเวลา โอเคเดี๋ยวผมจะเอาล้อลงนะครับผม แล้วก็ ถอยหน่อย เราก็จะเอาลงนะครับผม อย่าเพิ่งเอาลงแบบว่า 100% เอาลงสัก 30-40% ก่อน เพื่อดูว่าล้อเราตรง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ลงมา ประมาณ เราก็ขันนะครับ แล้วก็เลือกเอาฝ่ายตรงข้าม โอเค เยียบ เอา ผิดพลาดทางเทคโนครับ ไปผิดทาง แต่นี้ทำให้ดูว่ามันไปผิดทาง ไม่ได้นั่น ขันให้แน่นนะครับผม ระวัง ระวังมันดีดนะแข้ง100%แล้วครับผม ตอนนี้เปียกมากๆ แป๊บ แต่ก็ยัง ดูดีอยู่ Show must go on <laughs> ป้าในร้านแอบมอง ว่าให้มันขโมยล้อหรือเปล่า เปล่านะนี่รถผม
โอเค พอละพอละ
โอเค
พอแล้วครับผมปิด
ขายต่อขายต่อ
เอา
ยังไม่จบ มีข่าวดี ข่าวดีว่าเพิ่งค้นเจอว่าเรามีเสื้อกันฝน
แต่
บ้าบอมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้ เปียกไปหมดแล้วเนี่ย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ถือว่า ยางอะไหล่เราก็ถือว่า โอเคนะครับผม
นี่ก็เปียก
อย่างที่บอกครับว่าอย่าให้ ฝนหรือว่ายางแบนเป็นอุปสรรคในการ ท่องเที่ยวของเรา Show must go on
ตอนนี้ก็โอเค
เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ไปเดินเล่นหน่อยไหนๆก็เปียกแล้ว เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อเสื้อมือสอง <laughs> มันจะมีร้านเสื้อมือสองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้วินนี่น่ะ เป็น ที่เขาบริจาคเสื้อผ้านะครับผม ก็ <laughs> เพราะว่าเสื้อตัวนี้เปียกมาก แต่ดีใจครับที่ว่า ทำเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับผม อย่าให้ สภาพอากาศมา เป็นอุปสรรคในการท่องเที่ยวของเรานะครับ Show must go on โอเคนะครับผม แล้วเดี๋ยว เราก็เข้ามาอยู่ในร้านเสื้อผ้าแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะหา เสื้อผ้ามือสอง สักตัวนะครับ ใส่เปลี่ยน เพราะว่าตอนนี้เปียกมาก ร้านเขาก็จะเป็นเสื้อผ้าบริจาค นี่ดีกว่าไหมพูม่าถ้าตัวจะเล็กไป วีวิดไหมวีวิด14 บาทนะครับ เสื้อพวกนี้ เอา ดู Grand Final ดีกว่า Rooster ตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้ 7 บาทนะครับ ตัวนี้ 7 บาท ไซส์ผมเลยเนี่ย มีเยอะแยะ Grand Final ตอนนี้ก็เลือกหาเสื้อผ้าใส่นะครับผม เอาเสื้อแขนสั้นดีกว่า
อืม
เพราะว่าอากาศมันก็ไม่ได้หนาวมาก
อืม
จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่ร้านนี้ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองทั้งหมดนะครับ ของทุกอย่างในนี้เป็นของมือสอง เราก็ได้เสื้อที่เราต้องการแล้วนะครับสอง คนละตัว
คุณป้าจะไปอยู่ข้างใน
เดี๋ยวรอไม่เป็นไร รอได้ ตอนนี้ก็ ไปซื้อเสื้อมือสองตะกี้มา เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม บอกเลยว่า เปียกหลายเด้ อากาศไม่ดีวันนี้ แต่ว่า ก็ได้ไปหลายที่ แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ร้อน แต่ก็ยังมีแสงค่อนข้างเยอะนะครับ ถ่ายรูปมาได้สวยๆ เดี๋ยวไงผมจะลงในคลิปให้ดูแล้วกัน แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ ไปเดินชม เมืองเขาสักหน่อยนะครับ ไหนๆก็มาถึงละ ถึงมันจะ เปียก เปียกมากเปียกมายขนาดนี้นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ช่วงนี้มัน พูดยากดินฟ้าอากาศนะครับผม กล้องปรับไม่ไป นี่ครับ อย่างที่เห็นข้างนอกนะครับ ฝนตกนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ลานจอดรถของ Village นี้นะครับ ก็ มาเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึง ไม่อยากจะไปโชว์ ซิกแพค ตรงข้างนอกนะผม เดี๋ยวสาวๆจะกรี๊ดเอา โอเคนะครับ ยังไงก็ ขอให้ ปี 2024 ปีนี้เป็นไงก็ขอให้ ปีนี้เป็นปีที่ดีๆสำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับ ใครที่กำลัง จะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนวิชาชีพ หรือว่าโรงเรียนการเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมขอให้ทุกคนสมหวัง แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเยอะๆนะครับผม อากาศดินฟ้าอากาศช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อย่าไปอะไรกับมันมาก ผมพยายามที่จะ คือต่อให้ ฝนตกแดดออกอะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะถ้าผมอยากจะออกไปข้างนอกผมก็จะออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเปียกหรือว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเมื่อกี้ยางแตก ผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นเขาเรียกว่า เราไม่ได้มาทำอย่างนี้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็ โอเคมีความ สนุกไปในตัวนะครับผม ถ้ามองอะไรให้มันแบบว่ามีความสุขหรือว่าสนุก มันก็จะสนุกไปเองนะครับกับชีวิตเรา โอเคนะครับเพื่อนๆยังไงผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีสุขสมหวัง เหมือนเดิมนะครับ เจอกันครับผม
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah, I feel so on fleek. Forget who we are, let's dance until dawn. Music on repeat, you can beat this feeling. This feeling. Let's keep this going on and on. Crack open bottles on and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  caught up in the moment, feels just like I'm dreaming. Feels just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life.